สวัสดีนะทุกคนพวกกลับมาใน
ทำไมเธอทำแบบนี้
Rebirth Champion อะไรขอดูกัน ชอบลืมชื่อช่วยเนี่ย Rebirth Champions Ultimate นะทุกคน
อุ้ยได้ปีกอ่ะ
ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยว
ได้อันแรกในชีวิต
พอได้เหรอ
ดูนะคุณดู ดู
What is that? เออนั่นแหละ เราเข้ามาในเซิร์ฟปะโอเคเราเข้ามา
โอ้ ย
เอาไม่ได้แน่ เดี๋ยวดูก่อน เราจะเพิ่มอะไร clicks potion hash potion luck potion gym potion เออ gym potion ก็ดีนะแต่ว่า เนี่ยตอนนี้เราคือแบบ rebirth รัวๆเรา rebirth ไป 93 รอบแล้วนะดิ นี่ rebirth เร็วดิ
อา rebirth อยู่เนี่ย
เรากินน้ำยาเพชรก็แล้วกัน โอเคไหม อ๋อโชคเราใกล้หมดแล้ว ตกใจนึกว่าน้ำยาเพชรเพิ่มมาแค่25วิ เราดูก่อน โอเคมาแล้วเรามีเพชรอยู่1,000แล้วดิ เรากดได้ทีละ 8
ฉันกำลังดูรัวๆเลย
ง่ายดีเนาะ ตอนนี้เรามีอยู่168ดูก่อนได้อะไรบ้าง ตอนนี้เรากดทีละ 10K อ่ะเธอ
2K
โอ้ ลืมไป
อะไร พูดอะไรนะคุณ
เราได้สตรอเบอรี่มาจากไหนไม่รู้ว่าเราดู index และ rewards นี่ไง เราได้รางวัลมา อันนี้ไง quest
แล้วคงดูเรา
โอ้โห เธอ rebirth ทีละ5รอบดีแล้วเธอก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ อย่าลืมใช้เพชรด้วยนะเบ้
ทีละ5 รอบเหรอ ทำไมอ่ะ
ก็ไกลก่อนเธอจะถึง25ไง ถ้าเธออยากเหลือได้เร็วๆสำหรับระดับเธอ ก็เอาไป
เนี่ย ระดับฉัน
นี่ดูเราดินี่ดูเรา ตอนนี้เราคือแบบมีอยู่ดูตรง leaderboard ดิ rebirth ไปแล้ว268 รอบอะ อีกแค่50 รอบเองอ่ะดิ โยอันนี้คือ achievement เราทำ
เอ๊ะ
achievement เสร็จแล้ว
ไปฆ่าน้าเองเหรอ
เราได้ grape กับ apple อ่ะดิ ทำอะไรเนี่ย Apple เพิ่มคลิก 10% 5 นาที โอเคดี
สงสัยเราต้องเอาอันละแอร์
Stat
epic
เฮ้ย เรามีอยู่1 ล้านคลิกแล้วอะ
น่าจะได้
เดี๋ยวเราเพิ่ม click multiplier ก่อน เรากดทีละ 20K แล้วอ่ะมันดิเร็วปะล่ะ อ๋อ trade ยังไม่มามันดิดูดิ แล้วเดี๋ยวนะ ดูดิ กด trade ดิ อีก 16 นาทีอัปเดตหนึ่ง trade ยังไม่มา จะมาในอัปเดตหนึ่ง แล้วเธอดูดิ trading hub อะ coming in update หนึ่งอ๋อ นึกว่ามีแล้วดูเธอเห็นข้างหลังปะ นึกว่า trade กันได้อะมันเอ๊ะเธอคิดว่า อ๋อ prestige คืออะไร เออเราทำ quest เสร็จแล้วมันดีเราไปด่านต่อไปได้แล้วอะ แต่ให้เรารอเธอก่อนไหม
นี่คืออะไรอ่ะ
ก็ด่านต่อไปไง
ไม่หมายถึงไอเนี้ย Rebirth อ๋อโอเค Rebirth
นี่มาดูนี่มันดิ มาตรง leaderboard ดิ ถ้าเราทำอะไรเพิ่มโชค 10%ทุกคน นี่ดูดิ Ancient Shop คืออะไรนี้ Ancient Shop free to play Ubaba มาดูเร็ว
หยุดเรียกฉัน
มาตรง leaderboard สิมากดตรงนี้โชคดีขึ้นนะรู้ปะ
O I E I
มาตรงนี้มา นี่ตรงนี้ ดู อยู่ตรงเนี้ยโชคดีขึ้น มีที่ warp ด้วยเธอกดไปดูตรง warp ดิ อ๋อเธอยังไม่ปลดล็อก เรา rebirth เออ ครบแล้วนี่ อ๋อ อ๋อ อันนี้สำหรับฟาร์ม ตอนนี้
อุ๊ยอันนี้ shiny อ่ะ เนี่ย
อะไร shiny อ่ะ มี shiny ด้วยเหรอ เฮ้ย อย่างงี้ก็ดีดิ มี shiny ใช่ไหม เออ แต่ว่าไป map อันต่อไปดีกว่าจะได้คุ้มๆมี shiny ด้วยดิ
ดีดีคืออะไร
ด้วยดิ มี golden pet ด้วย What the heck
ได้ auto click ไม่ไหวละมือตาย
เดี๋ยว เออ auto click เหรอ อืม ลืมไปมันมี auto click แบบฟรี ตอนนี้เรา rebirth ไป400รอบแล้ว เรากดทีละ28รอบแบบนี้ แบบเราได้เยอะมากอะเธอ
เหมือนกัน
เนี่ยเจอ opposite น้อยมากอะ
พูดอะไร
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เดี๋ยวดูตรง rebirth ก่อน rebirth 100รอบ4 ล้าน โอเค เออง่ายขึ้นตั้งเยอะเลย 5 ล้านเหรอ5 ล้าน เราต้องกด5 ล้านรอบ
โกหก
นี่ทำไมเธอไม่กินน้ำยาเธอจะได้เพิ่มคลิกเยอะขึ้นอะ
เฮ้ย
ตรงนี้ กดไปที่น้ำยานี้กดไปที่แอปเปิล ไม่ใช่แครอทนะ อ่ะเอาเลยเอาเลย โย่ดีมาก
โอ้ ยดูดิรัว
ปลามเด้ genius
เดี๋ยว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 
<laughs> แล้วกดทีละ40,000อะ
เสียมือเอง
เดี๋ยวนะ เรา90เรากดไข่ไปแล้ว97ลูก ไง claim playtime reward collector เก็บผลไม้10ลูก <gasps> เราเจออะไรอะ Gem potion ตกทั่วแมป นี่ตัวอะไรอะมาดูแล้ว นี่มันตัวอะไรอะมันดีมาดูนี่
ยังแปลก
นี่มาดูนี่ หน้าเหมือนเธอเลยอะ
กบเหรอ
<laughs>
น่าเกลียดอ่ะ
อย่าด่าตัวเองสิมดิ
ใครก็รู้ว่าเธอต้องพูดว่า
โอเคเรา rebirth ไป100รอบแล้ว ดูก่อน อันนี้เราเพิ่มโชคได้หรือไม่ก็เพิ่ม golden pets ล่ะ <gasps> เธอได้อ่ะ
ไม่พิเศษฉันได้มา5 อันละ
โอเค เรา โยท้องตื่นเต้นดิ ตื่นเต้น
โอ้ ว้าวฉันได้ของใหม่ว้าวว้าว
เห็นไหม มันเรียกว่า inspiration มันดิคนเริ่มต้นก็ต้องดีใจอะนะ แล้วเรา rebirth มา700รอบแล้ว Shut up เงียบๆเรากดทีละ50,000อ่ะนี่ เราอยากได้ shiny อ่ะเราขอสุ่มด้วย โอ้ archive เธอขายหมาป่าสุนัขจิ้งจอก
ไอคือ archive
คือขาย โอเคเด้เธออัปเกรด click multiplier ดิ กดอัปเกรดไป
เนี่ย
เนี่ยเพิ่ม โอเค คราวนี้กดเลย กดเลยก็ได้กดเลย เห็นไหมเยอะขึ้นเนี่ย อ่ะคราวนี้เธอกด rebirth นั่นขึ้นดิกด rebirth เลยดิ
เออ
25รอบแบบนี้ค่อยๆแบบนี้ อีเดี๋ยวนะดูก่อน อีกแค่2รอบอะ rebirth อีก
หนึ่งรอบเอง
หนึ่งรอบ rebirth ดิ rebirth โย rebirth อ๋อ77โอเคปลดล็อกไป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  เรารอถึงตั้งนานนะดิ yes
ดูดู
ติดตามตอนต่อไปนะทุกคน